อ๋อฉันก็โว้ย
โอ้โห มาแล้วจ้า สวัสดีทุกคน วันนี้ไม่ได้ไปตลาด วัตถุดิบมีแค่ไหนเอาเท่านั้นนะจ๊ะ นี่เลย
เอาเสียงดังได้
อะไรนะหมูผัด
อันไหนของพี่อ้อ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้จักอะแต่ผัดเถอะกินคล้ายๆของเกาหลีอะ
แม่เอาน้ำ
เราไปเรียนแบบมา เราไปกินมาแล้วนะ
อ๋อจริงเหรอ
อันนี้กิมจิง่ายฝีมือเราเอง
แดง
ว้าวสุดยอดไปเลย
ขายรถนี่
นี่ไงน้ำจิ้มที่เราชอบ แต่เสียดายมันไม่มีใบงา
อ๋อ
เราสั่งไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้
จริงเหรอ
ใบงาเดี๋ยวไปเดี๋ยวโดนเตะเลยนะ นี่ มากินกัน จริงๆ ถ้ามีใบงาจะดีมากเลยล่ะ
อ๋อ
ไม่เอาจิ้มอันนี้
ไม่เผ็ด
น้องกินหมูสามชั้นก็ดึงไปเลยเอาไปทั้งชิ้นดิ
แล้วก็ห่ออันนี้
เราดูแล้วมันกินกินตรงนั้นแล้วใครจะกินต่อก่อน ปิดเสียงดิพี่อ้อ
โอเค
เอานี่เราอยู่คนละที่กันเลย
อืมอร่อยจริงด้วย
ว้าว
มา
แต่
มากินกันจ้า มากินกันจ้าทุกคน หน้าม้าเต็มเลยค่ะ
ตลกตรงไหนอ่ะ
หน้าม้าเต็มเลยวันนี้
มันตลกตรงไหนอ่ะทำไมหนูไม่ตลกอ่ะ
ได้ได้ได้เลยดิเป็นเลยดิ
ไม่คุยปกติได้เลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องเกรงอะไร
ทำไม
ธรรมดาเลยนะจ๊ะ
โอ้คนดูสองพันกว่าคนเลย
เนี่ย
ยอดไลค์
ว้าวคนดูเยอะมากเลยสาม
ไลค์มาแล้วค่ะ
คนแล้ว
สามพันคนตัดออกสามคน
หนึ่งสองสาม
ที่นั่งอยู่นี่หน้าม้าล้วน
แม่ก็ดู
ๆไม่ได้ไม่ได้กินมาหลายวันสองวันเนาะ
แม่โทรศัพท์ไปไหนอ่ะ
คนหายไปแล้ว
เที่ยวอยู่เฉยๆนะ
เอาสามทุ่มเนี่ยสี่ทุ่มแล้วตอนนี้
มันช้ากว่าสดเนาะเหมือนเราเนี้ยแต่นี่มันส่งช้ากว่านะ
มันหน่วงในทีวีก็หน่วง
อร่อยอ่ะ นี่ถ้ามีใบงานะจ๊ะดีมากเลยมากินกิมจิด้วย
เร็วหอม
หัวไชเท้าดองก็มีนะจริงๆอ่ะที่ที่ที่แมคโคร
สี่คนที่สี่พัน
แต่ไลฟ์มันจะช้ากว่านะ
อืม
มาจ้ากินกันจ้า นี่มันต้องกินกิมจิด้วย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูจะเป็นคนที่สี่พัน
พิมพ์อยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวหนูจะเป็นคนที่สี่พันให้เอง
อะไรอะ
นี่ไงเจอแล้ว
ตอนนี้หน้าหมาล้วน
เดี๋ยวก็กดไม่ได้หยุด
เดี๋ยวจะเม้นไปนะ
ๆถอดแว่นได้ไหมไม่ได้ค่ะอ่านไม่เห็น ไม่งั้นจะอ่านไม่เห็นนะคะ
มามาอะไรคะ
ห้าสิบห้าแล้วค่ะปีนี้ แป๊บเดียวเนอะ
ไม่ค่ะไม่ได้
ไปตั้งห้าสิบห้าแล้วอ่ะ
อร่อยไหมคะไม่ใช่อร่อย
อุ้ยลืมบอกไปตายอ่ะ อ้าวหลานเมื่อกี้จะมา อร่อยจ้า หลานเข้ามาแซว
หมูทำเองไม่
หมูเหรอหมูซื้อมาจากไอหมูสดจะซื้อมาจากแมคโครค่ะ แต่ไอที่ทำนี่คือทำเองนะคะ ทุกอย่างไปกินมาแล้วจะทำได้หมด ขอให้ได้ชิมก่อน
ย่อว่างเหรอ
อย่าขำลูก
คุยได้คุยได้
คุยไปเลยปกติ
เสียงดังไอ้คนก็มีอยู่
อืม ปากดีนะเนี่ยห้าสี่ห้า
เอาเยี่ยมมาทำไมอ่ะ
อืม
เออก่อน
แมคโครเหมือนกัน แต่อีกอีกไม่เท่าไหร่เราก็จะกินของเราเองแล้วนะคะ เราจะไปปลูก
จะไปปลูก
เออกำลังจะลงลงมือทำอยาก อยากปลูกผักกินเอง
อะไรอ่ะ
แต่ไม่ออกเปียก
อ๋อขอบคุณค่ะ
กินหอม
อันไหนหลอดย่อแล้ววะ
แต่ของเกาหลีที่เราไปกินอ่ะเขาจะเป็นหมูสามชั้นแบบคล้ายๆหมูนั่นอ่ะ เป็นเป็นสามชั้นข้างล่างอะแบบ แล้วก็บางๆอะแล้วก็จะผัดมันเยอะเลยนะเป็นหมูสามชั้นเป็นชิ้นนี่แหละ แล้วเราก็ชอบไปกินกินไอ้นี่แหละใบงา อร่อยใบงามันหอมเนี่ยสองวันจะปลูกแล้วใบงา
ย่ออะไร
ดูกันสามพันคน
ถามว่า
เมื่อกี้มันไม่
แซวอะไรย่าดี พิมพ์มั่ว
พิมพ์มั่วๆได้ไงอะ
เฉยเลย มันจะเป็นเรื่อง
แหม
อะไรวะ
ๆบอกว่าให้มังกรแซวย่าหน่อยมังกรบอกพิมพ์มั่วๆไปเลย
เอากินกันตาทำไมนั่งเฉยกันอยู่นะ
อุ้ย
อ่าถามแล้วถามอีก
ทำไมแกไม่อ่านคอมเมนต์อ่ะ
มาแล้วบอกไปแล้วรอบนึงอะซื้อหมูมาจากแมคโครอะ
เด็กก็ไปกินหมูเข้ากล้องเลยเลย
กินดิ
เดได
เอ้าทำไมคนดูเหลือสองพันเองอะ
กินไปจ้ะสองคนสามคนก็
ดูดู
อีฟ้าไม่มาว่ะอีฟ้า
เดี๋ยวเรากินเป็นเพื่อนดีกว่า
อืม
มาเราส่งคำขอไลฟ์สดได้เลยไหม
ได้เหรอ
ว่า
มันจะแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะเห็นเราด้วยเหรอ
ก็จะเห็นเราด้วย
จริงเหรอ
แจมไลฟ์สดได้
เอาไหมล่ะ
เออลองดิลองดิดิ เฮ้ยอายเพื่อนว่ะไม่เอา เพื่อนเราก็จะเห็นหมดเลยใช่ไหม
อืม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปดังทั่วโลก
เอานี่เดี๋ยวให้เป็นหน้าน้องออมได้ไม่เป็นไร
อืม
แน่แน่แน่ต้องมี
เอาลองที่ลองที่ลอง
ตรงไหนแล้วอ่ะ
แชร์ปะ
ไม่ใช่แชร์ขอเขาร่วมกลุ่มอ่ะ
อ๋อ
ส่งไปแล้ว
เมื่อกี้ต้องกดรับก่อนปะ
ใช่
เอาไม่ขึ้น
ทำไมอ่ะ
แล้วจะมีรูปที่เอาขึ้นตรงไหน
ใช่ก็ขึ้นหน้าจอแม่เลย
มันจะขึ้นหน้าจอก่อน มันจะขึ้นมาให้เชิญ
ก็มังกรอย่าทำเปียก
พูดเพราะๆนี่เอา
เปียกค่ะ
แม่ขึ้นนี่เลย
ตามไม่ขึ้นเลย
เน็ตทูแบบนี้อ่ะ
เออโคตรกากกันตอนนี้จะเปลี่ยนแล้ว
ไม่ใช่
เน็ตทูนี่
เอาเน็ตเน็ตทูพิจารณาด้วยนะคะ
ไม่ใช่เน็ตทูค่ะ
เน็ตทูกากจริง
ไม่ใช่เน็ตของทูนะคะ
พี่อ้อ
เอ่อหัวหน้าเป็นเพื่อนในเฟซด้วยนะไม่เอา
ไม่เป็นไรเขาจะได้ปรับปรุงไง
ใช่
เออดีออก
หัวจริง ไว้จะเปลี่ยนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวว่า
ทำไมก็
ช่วงนี้เขาทำทาง
ค่ายอะ
โอ้ขนาดของไม่ยี่กี่แม็กนี่เต็มที่ นี่มันจะย้ายอยู่เอเอสนะ
เบอร์เดิมพอเบอร์เราทำงานอยู่นะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ อันนี้แม่ใช้เน็ตเน็ตเน็ตอะไรอยู่อะ
เอส
ยายังไม่กินเขายังไม่อ่านคอมเมนต์
แต่ไม่ใช้ Wi-Fi ไม่ได้
เออแม่ใช้ไวไฟอยู่เนี่ย
อะไรครับ
ไม่เห็นไปเลยน้องออม
ให้อะไรครับ
อืม
เดี๋ยวเขากินกันอยู่
นี่ค่ะกิมจิ กินกันเป็นถ้วยๆเลยค่ะทำเองค่ะ
ทำไมอะหอมดู ไอหอม
อืม รู้แล้ว
หอมคำอยู่
ดูแล้วก็ผัก มา หมูล้วน
บอยเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
นี่นี่หน้าตาแบบอยากเข้ากล้องด้วย
เออ
ตั้งกล้องรอแล้ว
ใบอะเข้ากล้องด้วยนะนะ
ไหนไม่ใช่
แขนใบอะ
เธอไม่มีอะไรออกบ้านสวนทุกสันนะ
ไม่เข้า นิดนึง
ใครเหรอ
โผล่หน้าดิใบโผล่หน้าไปนิดดิ
อ่ะมา
ไม่อยากออกสื่อ
หลานชายบอกเลยหลานชายค่ะ
ลูกชาย
ลูกชาย
ติดต่อพระเอกหนังอีก
โจ้
เรื่องอะไรอ่ะ
ได้นะไบร์ทช่วงนี้เราถ่ายไว้อย่างนี้ว่า เราไปฟิตเนสทีเดียวตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะผอมอย่าได้ขายยาได้
วิ่งทุกวันบอกเลย ตอนนี้หุ่นผมระหว่างวิ่งนะครับ เดี๋ยวหลังจากวิ่งผมจะมาไลฟ์ ใหม่
เออ
บอกสิ
นั่นแหละ
ก่อน
กะละแมยังดังได้เลยไหมเดี๋ยวเราผอมเลยได้ขายของ
เดี๋ยว
กะละแมโดนกัน
ก่อนวิ่งแปดสิบวิ่งเสร็จเก้าสิบเก้า
เราก็ได้ขาย
กินบุก
อุ้ยป๊อกแปด
เนาะ
อุ้ยป๊อกสิบ
โอ้โหแม่กินหมดนั่นก็
หลานสาวที่อยู่ข้างหลังน่ารักจังเลยค่ะ
อะไรนะ
หลานสาวที่อยู่ข้างหลังน่ารักจังเลยค่ะ
อืม
แจกไปเลย
อันนี้ไม่ได้นะไม่ได้พิมพ์โอ้ยนี่
ยอ
อะไรไม่รู้
ขอโทษค่ะ
ขอโทษ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
แบ่งคำอุทาน
ไปพอแล้วแม่บ๊ายบายนะ
มาเลยป๊อกแปดสองเด้ง
โอเค
ป๊อกแปดสองเด้ง
บรรยากาศดีผักสด
เอามาเลย
มาก
เดี๋ยวเขาเปิดดูเขาก็นี่ไง
เอาไปเลย
อยากเองไงตอนเนี้ยนานแล้วเนี่ยหลายนาทีแล้ว
ขอกินคำอือ
กินคำใหญ่ๆหน่อยเลย
ดูดูหมูอันเนี้ย
เอาแจกไป
อืมนั่นแหละหมู
โอ้โหนี่เลย
หมูสไลด์
ไม่แรง
ไปนั่งรถที่เดิมไป
ย่อมาแล้วอันนี้ของเจ้า
ชาเขียวมาตรงเนี้ย
จำได้
เด็กมันวนนี่
ดูน้ำชาเขียวดิ
อันนี้ของ
มาแล้ว
ใช่นะคะ
นึกว่าคนอื่นเขา
แบบไร
ชาเขียวอะไร
อันนี้ของฮีโร่อันนี้ของนี่อันนี้
มาเลยแซงมา
ไม่ได้
ทำไมมันยิ่งอยู่ยิ่งห่วยด้วยอ่ะ
อืม
มันยิ่งอยู่ยิ่งห่วย
ห่วยตั้งนานแล้ว
ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยค่ะ
เราจะไปแล้วนะคะ
สองขาไป
เสียทุกวันเลย
หนึ่งสองสี่สอง
ว่าอะไรมา
โทรจะไม่โทรแล้วด่าทุกวันนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เมย์หัวร้อนเมย์โทรด่าอยู่คุยไม่มีสัญญาณ
ปูแมลงเหรอ
เอาสองขานะสองขาแบบนี้นะ
ลงให้หน่อย
สองขานะลงให้หน่อย
สองขาหนึ่งบาทนะ
สองขาสองขา
สองขาหนึ่งบาทใช่หรอ
เมื่อก่อนดูทีวีร้อยกว่าช่องนี่หายทีละช่อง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 
อ๋อถ้าถ้าเน็ตถ้าเน็ตเนี่ยไว้ติด เอ เอส
นั่นแหละของทู
อืม
หายไปทีละช่องทีละช่องทีละ
เบอร์ก็ดีนะไม่ไม่เสียมากนะผลรวมเท่าไหร่
ไม่ต้องเช็คแล้ว
สิบเอ็ด
เอาไม่ได้เอาไม่ได้เย็บเลยเออ
บ๊ายบายใช่ไหม
เอา
อืม
อันนี้เอา
ไปเลย
เอาสองขาแม่
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา
ไม่ได้
เมนูหน้าเราบอกว่าเราจะมา
เมนูหน้า